เรารู้สึกว่าวันนี้เราต้องกู้ศักดิ์ศรีของคนคอนคืนมา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับ โอ้ ครับโบกมือทักทาย เมื่อกี้นี่เป็นไงบ้างครับหรอยไหม หรอยไหม โอ้ถ้าเป็นหนังตะลุงเนี่ยเราต้องมีหนึ่งตัวใช่ไหมที่พูดภาษากลาง ดังนั้นวันนี้ผมก็จะพูดภาษากลางนะครับ ต้องขออนุญาตใช้ภาษากลางน่าจะเป็นหนึ่งเดียวของเวทีวันนี้นะครับที่ขอแหลงเป็นภาษากลางนะครับ จริงๆพื้นเพของผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่บ้านนะครับเป็นคนพรหมคีรีนะครับแต่ผมไปเกิดที่ภูเก็ตนะครับแต่ว่าก็มีช่วงเวลาที่เคยมาเรียนอยู่ที่พรหมคีรีนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่พรหมคีรีเคยวิ่งเล่นนะครับในค่ายวชิราวุธเนื่องจากว่าที่บ้านก็เป็นทหาร แต่ว่าด้วยความที่ไปอยู่กรุงเทพนะครับเป็นเวลานานต้องขออภัยจริงๆพี่น้องครับมันติดนิสัยการใช้ภาษากลางไปแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยผมก็มีความตั้งใจ ว่าการพูดของผมในเวทีนี้ ผมต้องการที่จะสื่อสาร ให้พี่น้องไม่ใช่แค่คนนครศรีธรรมราชเข้าใจเท่านั้น แต่ผมจะสื่อสาร ไปยังคนทั่วประเทศ ว่าคนนครศรีธรรมราช เขาต้องการความเปลี่ยนแปลง พี่น้องที่เคารพรักครับ เมื่อสักครู่เนี่ยปกรณ์อารีกุลเนี่ย ผมก็บอกว่าให้เขาเนี่ยปราศัยเลย เขาก็บอกว่าไม่เอาเขาจะเป็นโฆษกนะ ผมก็มารู้ทีหลัง ว่าที่อยากเป็นโฆษกเนี่ยเพราะอยากจะพูดมากกว่าเพื่อน ได้ปราศัยอยู่หลายครั้งหลายหน ซึ่งผมต้องบอกนะครับว่าปกรณ์อารีกุลเนี่ย ผมรู้จักตั้งแต่ผมอายุสัก20 ปี ตอนนี้เนี่ยผมอายุเกือบจะ33ก็รู้จักกันมา10 กว่าปี แม่เสียดายนะ ขาดไปแค่1,000 กว่าคะแนนไม่งั้นเราก็คงจะมีสสปกรณ์อารีกุลไปแล้ว รอบหน้าต้องไม่พลาดนะ เอาปกรณ์อา รีกุลเป็นสส เอาปกรณ์อารีกุลไปอภิปรายไม่ไว้วางใจ โอ้แต่ต้องขอถอนนะ รอบหน้าเราจะไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว เพราะเราจะเป็นรัฐบาล พี่น้องที่เคารพรักครับ เมื่อกี้แซวปกรณ์อารีกุลไปแล้ว คราวนี้ก็แซวดร.ณัฐบ้าง ดร.ณัฐเนี่ย ถ้าเทียบกันเนี่ยผมรู้จักกับดร.ณัฐน่าจะสัก2 ปี ตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ย ไอ้หมอนี่มันใครวะ อยู่ๆอยากจะมาลงเลือกตั้ง ไปดูประวัติการศึกษา ก็ไม่ได้เรียนมาทางด้านรัฐศาสตร์ไม่ได้เรียนมาทางด้านกฎหมายเรียนด้านวิศวกร มีดีกรีเป็นนักเรียนหนุ่มจบนอกจากประเทศฟิลิปปินส์ แต่ที่ผ่านมาผมก็เห็นถึงความตั้งใจ และผมยืนยันกับพี่น้อง ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ที่ดร.ณัฐมาอาสา แล้วพรรคสีส้มพรรคนี้ตัดสินใจส่งเนี่ย ผมยืนยันว่าคนคนนี้มีอุดมการณ์แน่นอน พี่น้องที่เคารพรักครับ ผมเองก็เติบโตมากับการเมืองภาคใต้ เวลาบอกว่าเติบโตมากับการเมืองภาคใต้ไม่ได้หมายความว่าผมเคยไปลงรับสมัครอะไรนะครับ เต็มที่อาจจะเป็นกรรมการนักเรียนเนี่ยอาจจะเคยเป็น แต่ผมได้เห็นนะ ว่าที่ผ่านมาสิ่งหนึ่งที่มันเป็นอุดมการณ์สำคัญของการเมืองภาคใต้เนี่ย เขามักจะบอกว่าคนใต้เนี่ยคือคนที่มีอุดมการณ์ คนใต้เนี่ยคือคนที่ต่อสู้กับเผด็จการ แล้วมันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่ง ที่เขาพูดต่อกันรุ่นสู่รุ่น ว่าไม่สู้นายไม่หายจน ใช่ไหม คำถามสำคัญก็คืออุดมการณ์แบบนี้ มันยังมีอยู่ไหม ผมเชื่อว่ามันยังมี คำขวัญของนครศรีธรรมราชเนี่ย พี่น้องรู้ดีกว่าผม เอาแบบย่นย่อเราชาวนคร เมืองพระ มีสัจจะศีลธรรมในพ.ศ. 2000 ไอ้แบบนี้มันไม่ใช่แค่ต้องมาเลือกตั้งใหม่ มันไม่ใช่แค่จะต้องใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชน แต่มันคือตราบาปฮะ ตราบาปของจังหวัดนครศรีธรรมราช คุณได้เป็น สส เป็นปรากฏว่าการได้มา มาจากการซื้อเสียง ผมไม่ได้กล่าวหานะ เพราะมันคือข้อเท็จจริงที่อยู่ในคำพิพากษาของศาลฎีกา มันเป็นไปได้ยังไง ว่าเมืองพระมีสัจจะศีลธรรม แต่เรากลับมี สส ที่ถูกให้ใบแดง ถูกพักการปฏิบัติหน้าที่เป็นปี คนนี่คือโอกาสของพวกเราที่เราเสียไป แต่ที่มันเสียกว่านั้น คือตราบาปของคนจังหวัดนคร วันนี้สำหรับผมและพรรคประชาชน เรารู้สึกว่าวันนี้เราต้องกู้ศักดิ์ศรีของคนคอนคืนมา